Cherprang TV
จะเล่นตีกอล์ฟเหรอ อ้าวไม้กอล์ฟหักซะงั้น โอ้โหโอ้โห โอ้โหอ้าวหลุดอีกแล้วพ่อ
อ่าครับโยกด้วยซ้ายปั่นโค้งโอ้โหสุดสวยแล้วค่รับหนึ่งศูนย์ที่
นี่แม่เตะ นี ตาชปังโอ้โหโอ้โห
ว่าด้วยขวาหาสันปั่นโค้งโอ้โหสุดสวยของวินเดอร์บอยหนึ่งศูนย์ที่ซิตี้ขึ้นนำ
ชึบ ไปแล้ว หนึ่งสองสาม เอาไม่เอาเข้าไปแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามน้องเฌอปรางทีวีด้วยนะคะ
จะปังเล่นอะไรน่ะโอ้เล่นโอ้เล่นจะตีจะเล่นตีกอล์ฟเหรอ อ้าวไม้กอล์ฟหักซะงั้น เออไหนเอาวางลูกเอาเอาลูกกอล์ฟไปวางตรงหลุมแต่ไปตีให้เพื่อนๆดูสิ ไปตีให้เพื่อนๆดู
มันมันเสียแน่ๆเลย
มาแม่หนูใส่ให้มา ไม่เสียหรอกมาแม่หนูใส่ให้
มันเสียวเลย
ฮะ
มันเสียวเลย
มันไม่เสีย เอ้ากระแทกปาก <laughs> อย่าไปเป่าอย่าไปเป่าโอเคได้แล้ว อ่าโอเค อ่ะโอ้โหชะปังตีกอล์ฟโอ้โห แบ่งน้องเล่นด้วยเล่นด้วยกันนะ อ้าวอืม เอ้าเกือบโดน <laughs> ชะปังเอาลูกกอล์ฟมาวางตรงหลุมสิลูก นี่เออเอาลูกกอล์ฟมาวางตรงหลุมโอเคไหนลองตีให้เพื่อนๆดูโอ้หลุดอีกแล้ว <laughs> เอา เอามันหลุดทำไมโยนทิ้งอย่างนั้นล่ะคะเดี๋ยวแม่ใส่ให้ใหม่
มันหักไป
มันไม่หักเดี๋ยวแม่ใส่ให้ใหม่เออ เอาอัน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 มามาแม่ขอมาแม่ขอมาแม่จะใส่ให้นี่เฌอปรางตีอย่างเลงอ่ะหลุดเลยอ่ะเด็กๆดูสิ <laughs> เด็กๆดูมามาแม่ใส่ให้ใหม่มาแม่ใส่ให้เอ้ยฝนลงเม็ดแล้วว่ะเราเข้าไปเล่นข้างในกันก็ได้นะเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นข้างในกันอ่ะเฌอปรางมาเก็บลูกบอลเร็ว อันเก็บลูกบอลมา อ้าวไปแล้ว <laughs> อ้าว ปางมาเก็บลูกบอลอ่ะสุดท้ายแม่หนูก็จะต้องเป็นคนเก็บฝนตกแล้วดูสิ เราไปเล่นข้างในกันนะโอเคไหม ไปเล่นข้างในกันดีกว่ามาเอาไม้มาแม่ใส่ให้ก่อนเออไปไปเล่นข้างใน ไหนเฌอปรางจะตีโอ้โห ไหนดูสิ อ้าวหนึ่งสองสามโอ้โหเกี่ยวเลยอุ้ยมันนี่อันนี้ถ้าเฌอปรางเกี่ยวนะมันเหมือนฮอกกี้เลยนะรู้ป่ะ แต่ถ้าฮอกกี้อ่ะเขาจะเล่นในน้ำแข็งนะ โอ้โห ไปแล้วนู่นมาตีต่อตีต่อตีต่อเร็ว นี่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 โอ้เฌอปรางเลี้ยงลูกโอ้โหโอ้โห อืมวันนี้น้องเฌอปรางมาเล่นตีกอล์ฟหรือว่าเล่นฮอกกี้อ๋อ จริงๆต้องเล่นสองคนนะต้องมีไม้สองอันโอ้อุ้ยชนห้องน้ำเลย <laughs> ไปโอ้โห เอาหลุมได้ไหมเอาหลุมไหม อืมเฌอปรางตีเก่งนะเนี่ย โอ้โหโอ้โห โอ้โหเอ้าหลุดอีกแล้วพ่อ
ไม่ได้ตีอย่างนี้
<laughs> ได้ไหม
ได้
เอาแบบไม่ต้องใส่หัวมันก็ได้ใช่ไหม
ใช่
โอ้ อะ
คือไม้เด็ก
อ๋อมันคือไม้เด็กโอ้โหดูเฌอปรางรู้จักเปลี่ยนแปลงการเล่นไหนดูซิถ้าไม่มีฮะ
ไม้เด็ก
อ๋อถ้าไม่มีหัวจะตีได้หรือเปล่า
ได้
ได้โอเคไหนดู จะโดนไหมอ่ะ เอ้ย <laughs> เอาอีกรอบเอ้ย ตีได้จริงด้วยโอ้โห แต่ต้องค่อยๆตีใช่ไหม
ค่อยๆตี
โอ้ต้องค่อยๆตี
ไม่ได้
เออเอ้าเออโอ้ใช้ไม้เลี้ยงลูกบอลนะ โอ้โห โอ้โหอึดนี่แม่หนูล็อกไว้ได้นี่เตะคืนเลย โอ้โห สนุกไหมลูก โอ้เล่นคนเดียวก็สนุกเนาะแม่หนูเตะ
อ่าครับโยกด้วยซ้ายปั่นโค้งโอ้โห
นี่แม่เตะ นี
สุดสวยแล้วครั่บหนึ่งศูนย์นี่
ตาชปังโอ้โหโอ้โห
ว่าด้วยขวาหาสันปั่นโค้งโอ้โหสุดสวยของวินเดอร์บอยหนึ่งศูนย์ที่
ชึบ ไปแล้ว เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวแม่เตะแม่เตะ แม่เตะชึกนี่แน่ ชปังตีมา เดี๋ยวแม่รับ หนึ่งสองสามโอ้โห ฟืดนี่มันหนูโยนลงไปอีก ไปแล้ว <laughs> มา มา ตีไปเลย เฮ้อเฮ้อเอ้าออกออกข้างนอกอุ้ยมันมีรองเท้ากั้นเอาไว้ดีนะไม่ไม่ออกข้างนอก <laughs> นี่จับได้ยืนตรงนั้นนะโอ้โห ถอยแรงเกิน ไป เฌอปรางกั้นไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ลูกบอลเข้าโกอ่ะ นี่มา อือจึ๊บไว้แม่รับได้สนุกไหม เฮ้ยสนุกเหมือนกันอ่ะเตรียมตัวนะแม่หนูจะกิ้งไปแล้วนะ หนึ่งสองสาม ไปแล้วอ่ะเฌอปรางตีมา โอ้เข้าไปไหนนั่น เห็นไหม เห็นไหมเคลียร์มาเคลียร์มา โอ้เฌอปรางมันอยู่ในรู เนี่ยเอาไหม เออมา อือจึ๊บนี่แม่รับได้แม่รับได้ ต่อไป ถ้าไม่หนู จุดนี่แน่โอ้เฌอปรางเขารับมา อีกรอบนึง เออดูตีได้ตรงมากเลยอะ ตีได้ตรงมากเลยเนี่ยอ้าวต่อไปคิวแม่นะเฌอปรางพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเค ไปแล้วนะหนึ่งสองสามฟู โอ้โหรับได้โอ้โห มา อุ้ยชึบเอ้ยโอ้โหสุดเอื้อมค่ะสุดเอื้อมเลยนี่แม่หนูก็รับได้พร้อมยัง พร้อมยัง เอา
พร้อมแล้วค่ะ
<laughs> อะไรนะเอาใหม่สิ
พร้อมแล้วค่ะ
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 โอเคหนึ่งสองสามไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหรับได้
ตีสวนมาเลยอ่ะ
ใช่ เฮ้ยชิบเอ้าอุ้ยเข้าไปแล้ว เข้ารูไปแล้วโอ้ยเฌอปรางได้หนึ่งคะแนน ไปไปยืนที่เดิม เฌอปรางยิงเข้าโกแม่หนูละ
มันจะเล่นตรงนี้เอง
ฮะ
ตรงนี้เย็น
จะเปลี่ยนกันใช่ไหม
เปลี่ยนกัน
ให้แม่อยู่ให้ให้แม่หนูอยู่ฝั่งนี้
ให้แม่หนูอยู่ฝั่งนู้น
โอเคได้
อ่ะเอาลูกบอลมา
อ่ะเอาไป
เอาลูกมานะ
โอเค <laughs> มา ตีมา เอา <laughs> มา เออชึบนี่
โหมันผ่านงั้นเลยเหรอ
โอ้โหยืนทางอ่ะกลัวเข้าโกโกใหญ่มากเลยนะไปแล้วนะพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เอาเข้าไปแล้ว ฝนตกลูกฝนตกเร็ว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  มา มาอีกรอบหนึ่งหนึ่งหนึ่งเท่ากัน อ๋อ
ให้แม่หนู
ฮะ
ให้แม่หนู
ให้แม่หนูเป็นคนตี
ให้ป้าเป็นคนเตะ
อ้าวเฌอปรางจะเป็นคนเตะอ๋อได้นี่เฌอปรางเอาไม้มาให้แม่แม่เป็นคนตี
เฟสเล่นกับโดโดอากับโรโดตั้งป้อมก้มหน้าใส่ซ้ายโอ้โห
ปางเตะมา โอ้โห โอ้ยรับได้แล้วดิต่อไปแม่จะเป็นคนตี แม่เป็นคนตีนะ แม่เป็นคนตีหนึ่งสองสามไปแล้วเฌอปราง
ยังอาเลยครับฮาลัน
ไปแล้วโอ้
ดูฮาลันจี้มาเข้าขวาก็ซัดลูกนี้โอ้โห วิ่งเข้ามาแล้วซัดลูกนี้โอ้โห
โอ้ยเกือบรับไม่ทันน่ะ
โอ้ลูกนี้นี่พยายาม
สำหรับคลิปนี้น้องเฌอปรางก็มาเล่นกอล์ฟเนาะเล่นตีกอล์ฟให้เพื่อนๆดูฝากเพื่อนๆทุกคนกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเฌอปรางทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ เฮ้ย เฮ้ย ฝาก
ฝาก กดติดตามด้วยนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
โอ้โห